ว่า ไปอยู่ก่อนหั้นนะ
โอ้เฮาลืมเจ้าแล้วไดเจ้ายังบ่ลืมเฮาอยู่บ่ <laughs> อ่ะเออเจ้ายังบ่ลืมเฮาอยู่เนาะ
กะยาเจ้าดอก
บ่
เจ้าลืมกะยาเจ้าดอกอะข่อยบ่ได้ลืมเจ้า
มื้อใดก็ได้มื้อใดมื้อใด
ถือป่ะ
ถือ
โอ้ชื่อเมียข่อยเด้
อ๋อ เออชื่อเมียบอดี้ได้นะเนาะ อ
อันนี้เป็นืผู้ชายเด้อ
ม
กำลังเริ่มขุดคุ้ม
กับสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องกันเบิดผู้สู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
บ่ทันมีหยังเทื่อ
อ่า เปิดภาพมากะมืดอือคือพี่น้องกันเนาะหลังจากที่ บ่าวยาว ไปขึ้นน้องตามามาเบิ่งบัดนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องกันเนาะกะมืดๆแน่พี่น้องเนาะ คุมหนึ่งกะสี่สิบเซนพี่น้องกันเนาะกะ บ่ลึกปานใดพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจ้า คักๆใช้บ่บุญกับมันบ่ป้องเนาะ
อยู่โรงเรียนพุ่นแล้วบ่ยาวเว้ย
ไปหาเอาบ่
บ่จักแล้วเราว่าคันแล้วเราก็สิย่างมาเองเหรอื
อ ม
อ่า
เพิ่นไปเฮียนบ่นะ
เพิ่นไปสัมภาษณ์
เออบ่บุญก็ไป
เดี๋ยวสัมภาษณ์กัน
อืมเปลี่ยนงานใหม่บ่
เอ่อแม่นมีแนวไปมอบเด้
อืม
จะง่ายบ่ฮัม
เล็กตะปูจับหน่อยเดียวไง
เออ
ว่าดอกกันนะ
บ่แม่นน้านั่งได้บ่ดีเอ้ย
บ่าวก็เก้าสิบโลนึง
เนาะ ปีนท้องก็ได้ค่ะ
เข้าบ่ได้
พี่น้องเอ้ยสบายดีด่าอีด่าเปิดผู้สู่สู่คน
สบายดี
ป้าเนาะจาก
มันเข้าบ่ได้
จากคนงามๆบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเหือแตกเหือเตน กินนิโลเบียดบ่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
พอเบียดขายเด้เนาะ
โดย
อื
ถ้าเขาได้ค่ะ
ม หัวลำลูกอุ้มทุ่มพี่น้องเอ้ย
สบายดีเจ้า
น้องปลาบ่สำบายบ่เจ้าน่ะ
โดย
หึ
เช้าแล้ว
เช้าแล้ว
ไอ้น้อบ่จือ อ๋อแล้วล่ะบ่
ยายาใส่เฮาอยากหัวหรือว่า บ่ได้แล้วเบิดดอกแต่ว่า ไปอยู่ก่อนหั้นนะ
โอ้เฮาลืมเจ้าแล้วไดเจ้ายังบ่ลืมเฮาอยู่บ่ <laughs> อ่ะเออเจ้ายังบ่ลืมเฮาอยู่เนาะ
กะยาเจ้าดอก
บ่
เจ้าลืมกะยาเจ้าดอกอะข่อยบ่ได้ลืมเจ้า
<laughs> มื้อใดก็ได้มื้อใดมื้อใด
วันที่สิบสองถึงวันที่
วันที่สิบสองโอ้โอเคเจ้าเจ้าตอนเช้าเนาะ
โดยแล้วกันบอกอันนั้นเบาเสียงในเด้อแล้วกันบอก แน่เพราะว่าคอยบ่มีเบอร์เพิ่นหั่นนะ
เออเจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยวสิบอกทีมงานให้
สายบุญนั่นแหละบอกเพิ่นน่ะ
โดยโดยเอ้ยเดี๋ยวสิบอกให้เดี๋ยวเฮาสิบอกให้เด้อบ่ทุกคนเนาะ
โดยโดย
โอเคเจ้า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 
โดยโดย
เจ้าเจ้า
ขอบใจหลายๆ
เจ้า
ไผน่ะ
แม่น้องลิงลิง
เอ้าเจ้าลืมเราแล้วบ่
ข่อยลืมแล้ว
แต่เรายังบ่ลืมเจ้าอยู่
โดย
โอ้ มือขึ้นเฮือนขึ้นซานเนาะ
บ่หยอกเราสิ
ขึ้นเฮือนมือที่เท่าไหร่
สิบสอง
สิบสอง
เจ้า
เดือนนี้บ่
ที่มานี่แล้วนี่
เออ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
สิบสองเดือนที่มานี่แล้วบ่ยาว
โดย
เตรียมโต
เตรียม
เนาะ
เตรียมตัวหาเงินผูกแขนเราได้สารนี่เนาะ
ต้องผูกปลายังบ่ได้ไปอยู่
น้องปูปลายังบ่ได้ผูกอยู่ ไปนี่มันก็สิได้ผูกบ่ผูกคนได้เนาะ
อ๋อมันแล้วแล้ว
อ้ายพี่น้องเอ้ย เบิดเงินเบิดคำแล้ว เบิดเป็นหยังดอกยืมมันว่าน้ำมัน น้องๆเพิ่นก่อนก็ได้พี่น้องกันเนาะอ่า บ่เป็นหยังเนาะคิด
กินแล้วไหน แต่โคบ
อืมแตกโคบละมาแตกจ้ากัน พี่น้องเอ้ย เอ่อเย็นบ่ เย็นบ่ถาม
โดย
เย็นใช่แล้วว่าคือฮ้อนแท้
เด้นี่เด้เย็น
แล้วว่าคือฮ้อนแท้ เนาะเจปา เจปาพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แม่น
อ่านาซาจะเอิ้นว่าเจปาแล้วฮะ
เขาเอิ้นไปเฉย
เอิ้นไปซื้อเฮ้ย อ๋อเตอ
ๆเจ๊บ่มีเงิน
เจปาทุ่มสุดโตพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้มามันอยากกินน้ำจนไห้
ให้น้องเขาก็
น้องจะบ่
น้องมา
เอาแม่นแต่เนาะเออป้อแมงเมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แมงเมา
แตกโคบมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยแมงเมา สมาลายแท้ อันบักลานี่ ลูกไผนะเนี่ย
น้องซ้ายไปนี่
ลูกไผ
ลูก ลูกที่ไปพาไปบังเพื่อนน่ะเด้
เออ
ลาจะลูกไผหามบอกรวน
แม่จะซื้อหยังบักล่ะ
โต๊ะ
ฮะ
โต๊ะ
ซื้อเตาะถือบ่น้องป่า
แม่น
พอเด้
พอเด้
พอซื้อเต้
ชื่อมีนี่บ้านนี้น้องคอยรู้จักชื่อ
ซื้อหยังก็
ชื่อมี
ซื้อมีถือบ่
ชื่อ
อ๋อ เออซื้อเมียบอดี้ได้นะเนาะอื
อันนี้เป็นผู้ชายเด้อ
ม ผู้ชายพี่น้องเลย อ่า พอจะซื้อหยังน้องเตี้ย
ชื่อวี
ซื้อวีบัดนี้
โดย
แม่เด้
เมซาน
แม่หยังก็ แม่ส่วนเนาะ
โดย
เออแม่พั่วแม่พั่วแม่ส่วนเด้ เออแม่เนี่ยแม่เนี่ย แม่พ่วนแม่สั่ว
ให้บ้า
บ่จันแล้ว บ่จันของขึ้นแล้ว
บ่จันเห็นหยังต่ำๆต่ำพี่น้องเนาะ อ่า
อืมแมงเมาอยู่ตลอดนะ
เออเห็นแล้ว
เอาสิ่งนี้ไปใส่นะ
เกลือหมาก่อน
เกิดมา ขุดเรียบร้อยพี่น้องกันเนาะอ่า
หมา หมากินเย็น
ข้อเดียวเนาะ เพิ่นหลายคนพี่น้องกันเนาะ
ทุกคนไม่ได้เด็กช่ำหล่นออกมาเป็นปุ๊ก
เพิ่นหลายคนโดดข้อเดียวนึงไวดีพี่น้องเลย จุจ่าจุจ้าคนละไม้คนละมือเนาะลูกหลาน
มากเลยพอละ
มาแล้ว
ลูกหลานเพิ่นหลายย่างมาบ่
อืม
แต่ละตัวสัตว์แล้วเนาะ ลุงกับพ่อมาลุง พี่น้องเลย อืม แมงเมาลายพี่น้อง
กั้งขึ้นมา
อันนี้ขามันเปลี่ยนอย่างมันบ่อยนะ
เป็นแต่เกิด
เป็นตะเกิด
แม่น เกิดมากก็เห็นรอด
หมาบ่สมบูรณ์พี่น้องเนาะ มาพิการนะ
ข้าวเกิด
เนาะ อ่า
ข่าวเกิด
อ่าอ่าอ่า ไปไป
กั้งโอยแท้
มารถ ข้างขึ้น
เมื่อวะ
ชุมเจ้ากินแล้วบ่เข้ามานี่
ยัง
ยังไม่ได้กินอยู่
เลย
ยังเมาขึ้นหลายแท้พี่น้องเลย แสบตาพี่น้องเหลื่อมตาพอเขาเปิดแฟลชเด้เนาะ อืมแล้วยังจะกินนะ
ปลากระป๋องปลานิ่
ปลากระป๋องปลานิ่นอืมอืม ปลากระป๋องบ่เตียง
แม่น
ปลาเผากับปลาเผาบ่เตียง
แม่น
เนาะ <laughs> มาเข้าปาก
เลย
ตับหลดพี่น้องเลยเนาะ นี่แต่มันเข่าตาได้ตอนนี้เนาะเตี้ย
โดย
คม คมผ่านนี่อยู่ได้งัว อีหลานั่นอยู่ได้อยู่ได้ยังได้เพื่อน หนักอยู่ได้ถึงเจ้าเนาะคมผ่านเจ้าเลย อันนี้อยู่ได้รถนี่ อืม
เอาคือบ่ถีบลงมากันอันนั้นแหละ
ข้อยก็อยากได้รถเถอะกะ
ข่อยก็จะได้รถด้วยกัน
เคยได้ยน
โอ้โหยังก็มาใหม่ดู
อยากได้ยน
ได้เงิน
ได้ยนต์อีหลานี่อยากได้รถ
โดย
อยากได้งัว อยากได้เพื่อน ป้าเจ้า
อยากได้เครื่องบิน
อยากได้เครื่องบินได้พี่น้องพอนี่
บินไปต่างประเทศเลย
บ่ยัง บ่ยังก็บ่ได้คือหมู่หรอกเรานะ
อ่า
ครับบ่ในคลิปบ่เตียงกา หมู่นี่มีกระปุกบ่เด้
อืม
บ่เตียงเราหยอกกระปุกให้แต่ละคนแต่ละคน มาฮอดเราบ่มีกระปุกบ่มีกระปุกก็มีกระเป๋าอยู่แล้วอะ
อ่า แล้ว
สุดแล้วของเรานะ บ่มีกระปุกก็มีกระเป๋าใส่อยู่นะเราอะ เจ้า ปลาไปซื้อยังล่ะเงินน่ะ
ยังไม่ชื่อ
หืม
ยังไม่ชื่อ
ความฝันเจ้าได้ยังความฝันเจ้านะหันมานี่
รถ
อยากได้รถ
จับดี
เจ้าก็รถว่าเจ้ากะ
โดย
รถยังรถถีบ
รถจักร
รถจักรบ่
อืม
ที่เอาบ่
รถถีบเอาบ่
บ่
บ่เลย
เอาได้หรอบ่ไปขาย
เอาได้เป็นยัง เนาะ
บ่
รถห้างก็เอาบ่
เอา
แปลงเอาได้
เอา
ห้างมาแปลงก็เอาเนาะพี่น้องเลย มีแต่คนอยากได้รถบัสเลย ไปไป รถทางบ่จันพี่น้องกันเนาะ จะขี่ว่าได้ได้ผู้ใดก็อยากรถได้ล่าง อันนี้ก็อยากได้เฮือน แล้วก็อยากได้กันรถนี่ อยู่ดี
พันตา
ทางตา
อืม นี่คือกันบืนเนี่ยชุมเจ้าเตรียมนั่นเด้อ
เลย
เตรียมอ่าแนวตักเลยตักน้ำ
โอ้พู
หืม
แกพูดแล้วแหละกิ่งมาใส่เลย
คู
เพราะว่าบืนมันที่เต็มนี่ ฝนสิตกนี่
ตักออกเหมือนเอาคุยมาถงน้ำจะเด้
แมน เอากระพุ้ยมาตั้งกระตักเอาปูตักใส่กระพุ้ย
เจ้า
อืม วันนี้สิ
เอา
มื้อนี้สินอนเย็นแน่มื้อนี้เนาะฝนตก
โอ้ฮ้อน
ตอนไอดินขึ้น
ฮ้อนไอดิน
บ่จากเย็นอยู่เริ่มเย็นขึ้นมาแล้วบัดนี้เนาะ สิเพิ่นสิพากันนอนไวอยู่มื้อนี้เนาะ
ง่วงเลย
ง่วงแล้ว
แม่น
ไปนอนซะไปไป
บ่
เอ่ออาบน้ำอาบในก่อนละมา
เป็นอย่างสตาบ่มี
อาบในเด้อ
บ่อาบน้ำก็นอนบ่หลับเลยไม่
ไปบ่
อาบน้ำจะไป
อืม
เลย
เย็นให้ตานะ
อาบน้ำแล้วก็ไปหาสตาเนาะ
อืมไปหาไผนะ
หาสตา
ยังสิไปดินเพิ่นอยู่บ่
ไป
โอ้ เมื่อคืนนี้มาจักโมงคืนนี้
เฮาจ่ายเพิ่นเรียบร้อยแล้วเด้อ
จักโมง ประมาณเจ็ดเนี่ย
เจ้าบ่ย้านผีปะ
แปดโมงยัง
แปดโมงยัง
บ่ย้านผีปลาหลอกบ่
บ่เลยถึงข่อยมาสามคนเนาะ
ยันแต่คนก่อน
ย้านแต่คน
โดย
แม่น
ย้านเพิ่นข่มขืนสิบ่
บ่
ย้าน
ขยันครบหมดเลยเนาะผู้หญิง
ย้านเพิ่นปล้นบ่
แม่น
อืม กลางค่ำกลางคืนมามีผู้ว่ามาดินน่ะบ่เตี้ยเจ้านี่
สิมีบ่
ทันได้มีบ่
บ่
ยังทันมีเนาะ
มีแต่นอนกลนกึกกึกเฮือน
เอ่อ ก่อนกึกๆเลย
เอื้อยเขาสิเว้า เจ้าบ่ย้านผีแต่ว่าตอนพ่อเฒ่านุ่งสูทสีขาวอย่างมาหลอกคือไข่บัดค่าขี้ดินเลย
อิหยังก็ ไผมาหลอก
พ่อเฒ่าและพ่อเพิ่นเอง เพิ่นเฮ็ดจะเอหลบคาทีเลย
มาหยอกลูกเพิ่นเจ้าของ
นี่
อยู่ไส
นั่นนี่แหละ
มื้อใด
รู้สึกแล้ว
อืม อืม
มุงหาแล่นปุ๊บไปหาญี่ปุ่นเพิ่นหาไปบ่เป็น
แต่ว่าผู้นั้นนี่เบิ่งนี่สิมีผู้เอามาเล่นแล้วผู้นั้นน่ะ ท่านมีบ่
บ่มี
อ่า
เอื้อยค่อยหาบ่มี
เออ
เอื้อยค่อยหา
เออคือนั่นน่ะสิมีแล้วผู้นั้นน่ะแม่นบ่ เออมีแล้วพี่น้องเนาะ
ปบเลย
เพอผู้นั้น
ไปคุยกันนะ
ไปคุยกันว่าน่ะ
โดย
เบิ่งอะเบิ่งหน้าผู้บ่าวน่ะเบิ่งฮะ ผู้บ่าวรอบ่ผู้บ่าวหมู่ซื่อ
แม่น
อืม
หมู่
ฮ่าฮ่า
ไอ้หัวเลย
ผู้บ่าวบ้านเดียวกันบ่
มึงผู้บ่าว
วัยรุ่นเดียวกันนั่นแหละ
บ่ทันมี
วัยรุ่นเดียวกัน
อืมบ่ทันมีผู้บ่าวแล้วว่ะเนาะ
แม่นบ่
อืม
แม่นบ่มี
ทันมีผู้บ่าว
ของแท้มึงได้ยันปีนต่อ อย่าลุกเพลงนะ
เอ้ย
เท่าเป็นอย่างดอกจันทักมือกล้องมันแหละ
มันเป็นยังดอก
หูดังในทางตา
เจ้าจับเจ้าอยู่พี่มาดีอ่ะ อ่ะให้มาดี
เลยลูกยากเลย
นักพุง คือ
กินลาย
กิน
หลอดเอาอีกก็ได
บ่ได้กินหลายบ่ได้กินหลาย
้ แต่เป็นแบบนั้นเลย
แล้วกินอิ่มซื่อๆ
แม่
อืม
แมงหมาก็เป็นแมงหมาใหญ่เอามือขัว
หืม
เป็นแมงหมาใหญ่เนี่ย
ก็มึงเมาใหญ่แล้วนี่
บ่แมงหมาขี้ไก่เห็น
เอ้าอยู่บ้านไหนวะมึงเมาขี้หมา <laughs> เออเนาะ บ้านเจ้าเอิ้นงอขี้ไก่บ่นี่
แม่น
บ้านอ้ายเอิ้นงอขี้หมาได้นี่ ตายเอิ้นบ่คือกันอีกแล้วพี่น้องเนาะ
แช่น้ำดินแล้วเนาะ
อืมจาม ติดไข่น้ำน้องปลาแล้วพี่น้องบ่ยอมมั่นใจแล้ว
ข่อยก็เห็นลูกช่างกับเรื่องด้วยเขาแล้วเป็นหวัด
นะ
เป็นหวัด
น้องเตี้ยก็เป็นบัดบ่ล่ะ
โดยแล้วมือนี่บ่
เป็นเป็นวัดเป็นของหวาน
อืม
ได้มากายมาแต่ตอนแหลง
อืม
มาก็เจอสุดใหญ่แล้วเนาะ ตื่นมาก็เจอชุดใหญ่
ชุด เพิ่นท่าเพิ่นลาบ่ ไผซื้อส่วนใหญ่มาให้
นี่แหละจัดสุดใหญ่
นี่แหละ
อืม
นี่
ทุ่มสุดโตได้เพิ่นนี่เนาะก่อนก้นกับหลอบกับหลอบอยู่พี่น้องเอ้ย ก่อนก้นซีกแลกแลลงไปอยู่เพิ่นไปอันน่ะสะกินอ่าเสาเฮือนเนาะ
พี่ปองปอง เฮ้ย
อืม
จำแต่การต้องสูงบุไว้ ไป
อ๋อเจ็บคอ
ทำการแนมเลย
ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นแล้วว่าสิมากินต้มอึ่งกันเด้อ
มีเอื้องในบ้าน
มีเจ้าบ่จักเจอ
หัวจัก
<coughs> บ่ได้ไปขุดบ่
มันบ่มี
เอ๊ะบ่ขายมันยาล่ะไปเกิด
อืม เออขามันโดนนะ
ขนาดไก่ซุ้มข่อยยังเสือดคอเลย
หา
โอ้ยบ่เห็นมันก็ยานาง
เจ้าเฮ็ดเองได้บ่
เฮ้ยข่อยบางทีข่อยอยากเฮ็ดข่อยอยากบางทีเขาบ่มีของกินข่อยก็จัดการเองแล้วแหละ
สายโหดนี่
ย่านได้ห่วย ปอบเป็นยังบ่จักนี่
ข้าวคอแล้วบ่
บ่แม่นปอบ แต่ว่ายามมันมันบ่มีแนวกิน
ย่านแล้วอ่ะย่านจุเจ้าแล้ว
อืม
ย่านเจ้าแล้ว
มันจำเป็นพี่น้องกันเนาะ
มันจำเป็นแล้วมันมีแนวกิน
มันนอกมันนาเฮา บ่ว่าไผเด้เนาะ ข่อยตะกี้ก็ห่วย แต่บัดนี้เขาบ่ได้เฮ็ดแล้ว เลิกวางมือแต่หึงแหละเนาะ
มีน้องปลาลูกครึ่งไทยลาวคือกัน สองคน
อยู่ไส เปิดใจ
โอ้โหอยู่ ถามก่อน
เปิดใจบ่
อ้อรถให้อย่าง
ข่อย
น้ำช่องว่าพรเด้
ข่อยบ่ได้ก็เบิ่งเด้
เขาว่านั่นน่ะ มีอยู่
ลูกไทยลาวคือกันเนาะ
เจ้าเจ้า
น้องปลาคือกันอายุส่ำกันอีก พี่น้องกันเนาะ อ่า หาแต่ว่าผู้นั้นน่ะสิตัวน้อยกว่านิดนึง ผู้นี้น่ะสิตุ้ยนะ ใครลึงพี่น้องกันเนาะ มาทวิตนี่ บ่ได้ตุ้ยปานนี้น้ำหนักขึ้นเท่าใดป่า
สาม
สาม <laughs> จวดไว้ดินี่พี่น้องเอ้ยเพื่อนแล้วนี่มัน
จานหอดหกอยู่
<laughs> ห้าปลายเลยบ่ตอนนี้นะ
แม่น
ป๊าด
ไป
ผู้นั้นเด้นะ น้ำหนักเท่าไหร่ ฮะ สี่สิบ พอแล้วบ่สี่สิบมักทำนั้นบ่
อะไร
พอแล้วเนาะ
อะไรอ่ะ
อืม อะไรเห็นยังติ กินลายอยู่บ่เจ้ากะ
แต่ธรรมดา
ธรรมดายันมาแล้วคือระบาวนี่ กินลายครับบ่ตุ้ยนะมีไดเบาโก้ผ้าเหล็กอะเห็นบ่ เบาโก้ผ้าเหล็กเรายังบ่ได้ตุ้ยได้เห็นบ่ ไปซะเนาะ เมื่อบ่บ่ดี
นั่นแหละ
คำมืดตื่นตาเลย
บ่ได้เมื่อแล้ว
เจ้าอีกบ่
ถ่ายแล้ว
อืม
มันกันเมื่อ
เห็นเมื่อบ่
เมื่อก่อนโดย
เห็นว่าพร้าวเนาะ
จะโมงบกข้าวข่อยมาค่ำแล้วมั้ย
อืม
เออจุกเจ้าอิ่มเลย ข่อยยังบ่อิ่มนะข่อย
บ่อิ่มแน่ข่อยก็คือกันแน่ เนาะ มีกินตรงจีๆออกมาเบิดเลยพี่น้องเนาะ อ่าเด้อ ฮ้อนเอา พักหญ้าเฮาในมื้อได้สิเฮ็ดสวนแล้วนะ
ยังยังนั่นอยู่ประมาณมื้ออื่นก็สิลงมือแหละพัก
มื้อ สิเฮ็ดทั่วบ่
เฮ้ย
อื้อแตกจากโลด
ยังมา
ยังบ่ได้ฮอดยามปลูก
ยังบ่ฮอดยามปลูกอยู่
โดย
แม่น
ปลูกอะไรก็ได้
ยังปลูกบ่ได้
ปลูกยามใดก็ได้
ได้แต่ก็จะดูครับ
จะได้ดูหดมัน
เออ
แต่ว่าจะก็ต้องซื้อ
เออแต่ว่าบ่เฮ็ดจักเทื่อ
แม่น
ว้าวซื่อๆเนาะ
ก็สิซื้อ
อืมว่าเราว่าอยากกินกับลาบนี่นะผักหอม
อุ้ย
ละ
เหี่ยวมาแล้วล่ะเอ้ย
ลาบไก่ดิลาบไก่เจ้าเอากินนี่
อยากกินลาบไก่เอ้อ ได้อยู่แล้วจับขาแล้วนะมื้ออื่นนี่ก็
สายโหดดิของป่านี่ สายเสือดดิ
บ่มีเป็ดเอ้ย
สาวเป็ดบ้าง เอาเป็ดนั่นราคาเป็ดยังหลาย
เอ้ยบ่มีเป็ด เป็ดเจ้าแล้วเนาะ
เป็ดเป็ดใส่กาบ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 กินนี่นะ
เป็ดผู้นั้นดิ
อืมอันนี้
สิเตี้ยๆแหละ
เป็ดเตี้ยนี่ เตี้ยนี่มีเป็ดเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกาพอได้เอาเพิ่นอีกเนาะ
อย่างครบชนิดนะ
อืม อันนี้แหละอ้ายผู้นี้เนาะ อ้ายผู้นี้
น้องชายคนนี้
อืม
น้องชายคนนี้มันน้องชาย
กล้องมันยังไม่เห็น
อืม กินแม่หลายเอ็มร้อยนะ
อืม
กินเอ็มร้อยบ่เจ้ากะ
บ่
กินครบชนิด
กินบ่
บ่
ป้าเจ้าอายุยังบ่ฮอดยังบ่ถึงยังนั่นเจ้าบ่เมื่อยบ่
บ่กินนะ
บ่ได้กินบ่
บ่
สิเมื่อผากพ่อบ่เออบ่ฮอดพ่อดอกก็เบิ่งคักแหละ
โอ้
ฮอดเนาะ
เอ้ยดิโด้พากี่บัดแล้วนะบัดละบ่
ยังอยู่เลย
บ้องนึงยังไม่ได้หมด
นี่น่ะยังบ่ได้ทันหมดนี่น่ะ เองบ่ได้กินได้เองน่ะเองเจ็บคอ
แม่น
อืม
มันดีดหลานช่วยวะ
มันดีด มันคือดีดบ่ฮะ
นี่แล้ว
โอ้ดีเจ้านะ เนาะ เอามีแต่ว่าคลิปนี้ยินดีน้ำทั้งน้องเพิ่นเนาะผู้อื่นอาจจะได้กึ่งพี่น้องเนาะเออเทปูนก่อนเนาะ ไล่ออกเลยหน้าจอนี่
จอ
เอาเจาะเจาะ
อาจารย์ ได้ไหม ติดลงก่อนละมันจึงกินใหม่
อืม เนาะโพดโพ ไปซะมีแต่อ่ามื้อหน้า มื้ออื่นพี่น้องกันเนาะ มื้อนี้เฮ็ดเมนูอย่างนี้มากินกับน้องปลานี่บ่นักนักคิดแล้วก็น้องปลาบ่กินแล้วบ่คือพี่น้องเฮ็ดหยังกันเนาะ เราบ่มักนะจะกินบ่หมูกระทะ
บอกเลยก็บอก
นอนนอน
นอน
อยากนอน
ปวดหัวนี่เนี่ยยาติดหัว
อืม
อาบน้ำแล้วก็
จะมียาบ่น้องปลา
ยายัง
อยากปวด
ยาแก้ปวด อืม จักอยู่ไหนล่ะบ่รู้
ไม่ยังใช้ในกระเป๋าจ้ะนะ
ยาติดหัวนี่
ยาติดหัว อื
ในกเงิน
ม พอ
บ่มี
พอเขาต้องเจ็บป่าเงินออกมาเป็นปึกเลยเนาะไป
มีแต่ใบละพันกีบ
อันนี้ล็อกพี่น้องเลยปืนพอได้สิว่ากันเนาะ
บ่มียาที่หัว
อ่า ไปซะสบายดีเกินเด้อน้องหล่าเด้อเบ
สบายิ
ดกูสู่สู่คนน้องเตี้ยเนาะ
สบายดี
บ่ต่ำบ่สูงพี่น้องเอ้ยเตี้ยคือเก่า อืมสบายดีล่ะ
สบายดี
ชื่อหยังนะเจ้านะ
คือเลย
ชื่อ บ่าวแหล่แหล่บ้านนาบ่
บ่ เออแม่นนากับน้าแพก
เต เออ แหล่บ้านนาเพกคือพี่น้องเอ้ย
แล้วห้องเพลงเป็นได้ฮะ
เราให้เป็น อันนี้เนี่ยเบ้าคำแรงมานี่ธรรมดาได้เนาะคุยหน่อยนี่
โอ้ย
อ๋อ เราบอก
แล้วห้องเพลงเป็น
รอจนจุกวะ บ่เตียงจนจุกวะมันนี่นะ ไปซะพี่น้องเอ้ยบ่ยาวไปก็ บ่ดี
โดยสบายดีเด้อพี่น้องโดยโดยโดย
สบายดีไปไปไปขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องเด้อพ่อกันมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย จักสีหาหยังเบ้มาเฮ็ด อยู่เฮือนแกงหน่อไม้ แกงแล้วเมื่อวานนี่กะ แกงไหม้บ่ ไปก่อนสบายดี